สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับเงาะ สวนสัปปายะ ตำบลบ้านแยง อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เป็นเงาะเจ้าแรกนะครับของอำเภอนครไทย อยู่ที่บ้านเข็กใหญ่นะครับสวนสัปปายะ วันนี้นี่ เก็บเงาะตัวอย่างนะครับ มาให้ดูแล้วนี่แดงๆเดี๋ยวจะทดสอบ นะครับเนื้อที่นี่คือสวนสัปปายะ นะครับสัปปายะอันนี้สตอนะครับอันนี้พวงเดียวนะเนี่ย คิดดูฝักละเจ็ดบาท เอ่อฝักละเจ็ดบาทได้พวงนี้เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบกว่าฝักเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบ
ครับ อ่า นี่แหละครับคือ ผลผลิตของ น้ำหมักจอปลวกนะครับที่ผมใช้อยู่ปัจจุบัน
นี่คนบ้านี่สตอคนบ้า
หาว่าผมว่า สตอคนบ้านะครับดูสตอคนบ้า
อืม
นี่คือผลงานของน้ำหมักจอปลวกครับ
เชิญชวนหน่อยครับ
มังคุดนะครับซึ่งใช้จุลินทรีย์จอปลวกในการดูแล นะครับเราจะใช้เราจะไม่ใช้สารเคมี นะครับอันนี้เป็นผลงานของ จอปลวกนะครับน้ำหมักจอปลวกเนี่ย ท่านดูได้เลยนะครับว่า ดกแค่ไหนนะครับ นี่ลูก สวยๆใหญ่ๆนะครับ